มี zoom light ไหม zoom light มีด้วยนะฮะ ว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ตัวเกมมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เกือบตายเลย ก็สวัสดีทุกๆคนคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมิตรนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผม ก็ในวันนี้ฮะผมก็จะทำการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันต่อนั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะฮะก็ EP เท่าไหร่แล้วEP ที่ 5 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ วันนี้เราก็เตรียมตัวจะไป Nether นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรามี pickaxe diamond แล้วนะฮะ เราจะไปเอา obsidian นะฮะ เรามีถังเหล็กไหมดูก่อน ผมว่าถังเหล็กต้องอยู่ด้านล่างนี่เลย เอาเป็นว่า ทำก่อนแล้วกันนะฮะ เราต้องการน้ำ ทำถังเหล็กมา ถังหนึ่ง แค่นี้พอ โอเค วิ่งไปตักน้ำ เดี๋ยวขอวิ่งไปตักน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ไล่น้ำมาแล้วนะฮะ เราจะไปทำการ ผสมกับลาวา เอาตามกับลาวานั่นแหละ มันก็จะกลายเป็น obsidian ให้เรา แล้วเราก็ขุดนะฮะ ซึ่งลาวามันก็อยู่ด้านล่าง เหมืองผมนี่แหละ นะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ ก็ต้อง รอดูกันก่อนนะ ว่าจะพอไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ มีถังเหล็กอ่ะ มีลาวาด้วย ไม่ ลาวาเนี่ย ผมว่าผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อได้ใช้ เอาไว้ใช้ทำอะไรล่ะ ก็ เอาไว้ใช้ในการปิ้งแร่มั้งนะ ตรงนี้พอไหม ผมจะทำ นี่นะ ก็ อย่างนี้ โอเค สวย แล้วก็ตักมาอีก พอไหมเนี่ย ตักมาอย่างนี้ ผมไม่ทำประตู Nether ตรงนี้หรอกนะฮะ เพราะว่าผมจะเอาไปทำข้างบนนู่น ทำประตู Nether ข้างบน โอเค ต้องการทั้งหมด10ก้อนนะฮะ อย่างนี้ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ตักน้ำมา โอเค แล้วก็เริ่มขุด ผมขอขุด obsidian แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวกลับมา โอเค ตอนนี้ก็ขุดเสร็จแล้วนะ ก็ขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะ ตักลาวามา เทไว้ตรงนี้ ตักลาวามา เทไว้ตรงนี้ ตักมาอีก เทไว้ตรงนี้ ตักมาอีก เอ้ย ร้อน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  เทน้ำลงไป โอเค ก็เหมือนเดิมนะ แต่ผมจะเอาเพิ่ม เอาเพิ่มอีก เพิ่มอีก นะ แล้วก็ตักลาวามา เพิ่ม ตักมา ใส่ไปอย่างนี้ ตักมา เอาไม่ละอีก อย่าเดินลงลาวานะ
Okay.
ตักมาเลย เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ ตักมาผมขอนับก่อนนะ ขอนับ เรามีแล้ว4ก้อน งั้นก็1 2 3 4 5 6 7 8 8ก้อน ไม่พอ ลองใหม่อีกดิ อย่างนี้ เอาหมดหรือยัง ยังไม่หมด 8ก้อน งั้นก็9 9 10ขุดไม่ได้ เป็น bedrock ตักมา อย่างนี้เลย แล้วก็เอาน้ำราดใส่เลย โอเค เดี๋ยวผมขอขุดอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวกลับมา พอครบ10ก้อนแล้ว เราก็ไปทำประตู Nether กันนะครับ ไป โอเค ตอนนี้เราก็ไล่มา13ก้อนนะฮะ ทำมาเกินด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ฝากไว้นี่ก่อนแล้วกัน 3ก้อน ตอนนี้เรามีเลเวล30แล้ว น่าจะอัพของได้แล้วมั้ง ผมอยากอัพมานานแล้ว diamond pickaxe diamond pickaxe ผมอยากจะอัพนะ ก็มี lapis ไหม ชิ้นเดียวไม่พอแน่ อยู่ด้านล่างนู่นน่ะ ขอวิ่งไปเอาก่อนแป๊บหนึ่ง มันน่าจะมีแหละนะ lapis อ่ะฮะ มีเท่านี้ มีเพิ่มไหม มีเพิ่มไหม มีไม่เพิ่ม
Nope.
เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เกมไหมครับ บั๊กดูดิ มหัศจรรย์อีกแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ผมได้ทำครบหมดแล้วนะ ก็ฆ่างัวได้เอาหนังงัวมาครับ ตรงนี้คือFortune 3 น่าสนใจนี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ อัพเลย Fortune 3 แล้วก็ Unbreaking 3 นี่แหละถูกใจสุดละ Fortune นี่ก็จะทำให้ขุดถ่านเยอะขึ้นนะ ดูนี่ ก็ได้ประมาณ2ก้อน ถ้าขุดเพิ่มล่ะ 5ก้อน นี่แหละที่ผมต้องการละ ผมจะเอาไปขุด diamond ข้างล่างนู่นน่ะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่เม็ด เอาเป็นว่าฝากไว้ก่อนละกัน ดาบนี่ผมก็ได้อัพไปแล้วนะ มันอัพเพิ่มไม่ได้ pickaxe ใหม่ ขวานล่ะ ขวานนี่ที่ขุด silk touch silk touch นี่ผมว่าน่าจะใส่ pickaxe นะ ไม่อยากจะใส่กับขวาน เอาเป็นว่าไม่ enchant ละ โอเคฮะ เราจะมาทำการสร้างประตู Nether นะ ตอนนี้มี obsidian ครบ10พอดีแล้ว ผมจะสร้างบริเวณข้างบนนี่ไหม ข้างบนนี่เลย โอเค เอา cobblestone ออกมา อย่างนี้ แล้วก็ปูพื้นให้มันนิดนึงนะ มันจะได้ง่าย อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค แล้วก็ อย่างนี้หรือเปล่านะ เอาต่ำลงอีกดิ เอาลงต่ำอีก โอ้โห เสียเวลาจริงๆ ขุดออกเลย อย่างนี้ แล้วก็ขุดข้างล่าง อย่างนี้ โอเค สวย แล้วก็แบบเนี้ย ไม่ใช่อีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวผมขอสร้างประตูก่อนนะฮะ โอเค ขุดดินนะฮะ ขุดดินแล้วก็วางไว้ข้างล่างอย่างนี้ ตรงนี้ก็ขุดออกนะ อย่าทำผิดอีกคราวสองนะ 1 2 โอเค ตอนนั้นก็ 1 2 เอ๊ะ พอไหมเนี่ย โอเค พอ วางอย่างนี้ แล้วก็ 1 2 ขึ้นอย่างนี้ โอเค เอาท็อตมาแล้วก็ปักท็อตไว้ข้างบน เดี๋ยวกลัว monster เกิด อย่างนี้ แล้วก็ไฟแช็กอยู่ไหน ไฟแช็กอยู่ในตัว โอเค จุดไฟ โอเค เราไล่ประตู Nether แล้วนะฮะ เราจะเข้าไปได้ไหม ผมว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน ต้องเตรียมอุปกรณ์ ผมจะไปหา Nether นะฮะ หา Nether อีกอะไร หา netherite แร่ netherite น่ะ แร่ใหม่ และผมก็ต้องการขนแกะด้วยนะฮะ ตอนนี้ขนแกะมีประโยชน์แล้วเลยไปเลยโอเค ตอนนี้เราก็ทำการตัดขนแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำเตียงนะฮะ ทำเตียงมาเลย เตียงเนี่ยก็ทำอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่ทันแล้ว ทำมาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ผมเข้า Nether ไปเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ เข้าไปเลย จะเกิดตรงไหนไหม ขอที่ดีๆนะ อย่าตกลาวาตายนะ โอเค กด shift ว้าว ผมเกิดอยู่ใน biome ป่าสีแดงนะ ไม่รู้เขาเรียกว่าป่าอะไร ว้าว cobblestone ไม่ใช่ดิ glowstone แล้วก็ทอง ผมจะทำทางดีๆ เดี๋ยวเผลอเดินออกมาทางนี้ ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าอุดไว้ก่อนดีที่สุดแล้ว ตรงนี้ก็ทางไม่ดีอีกแล้ว ไม่เรียบเลย เป็นรูด้วย โอเค ผมว่าผมน่าจะขุดดิ่งลงไปเลยนะ เผื่อว่าจะเจอแร่ ตัวนี้ก็เอาทองก่อนแล้วกันนะฮะ อยากได้ทองแล้วตอนเนี้ย โอเค เรามีที่ขุด Fortune 3 มันก็มีโอกาสจะ drop ของได้เยอะขึ้น อย่าง glowstone ได้เท่าไหร่ ได้3 มันก็ปกตินี่หว่า หรือว่ามันขุดได้เฉพาะแร่ เท่าไหร่ละ ได้11 ได้หรือเปล่านะ ตอนนี้มืดนะฮะ มืดไปเลย ตัวนี้ทางไปที่ไหน ว้าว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  ใจเย็นๆ ใจเย็นสิครับ ผมไม่ได้ทำร้ายคุณ ไม่ได้ทำร้ายคุณ แค่อยากกินเนื้อหมู กินเนื้อหมู ได้มา2ชิ้น ยังไงมันก็คือหมู ปักไฟไว้ก่อนนะ แล้วก็ขุด เฮ้ย บักอีกแล้ว แล้วก็ขุด Nether Quartz ก่อน เผื่อจะเอาไปทำ stone นะฮะ ตอนนี้ก็มืดนะฮะ ป่าข้างนอกนั่นก็ น่าจะอันตรายมั้ง นะฮะ น่าจะอันตราย มันจะมีหรือเปล่านะ มี zoom light ไหม zoom light มีด้วยนะฮะ ว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ตัวเกมมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เกือบตายเลย ไม่ไหวแล้ว แค่ออกไปข้างนอกเอง เมื่อกี้หมูเป็นอะไรอ่ะ ตัวหายครึ่งหนึ่งเลย หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะ mod มั้ง mod เกมผมมันอาจจะโหลดไม่ทัน แต่ตอนนี้ผมขอเอา zoom light ก่อนนะ zoom light เก็บไปก่อน โอเค อันเดียวพอก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะฮะ ขอกลับเข้าไปก่อนนะ กลัวแล้วตอนเนี้ย อ้าว เกมหลุด ตายละ ผมว่า mod ที่ทำให้เกมภาพสวยเนี่ย มันน่าจะไม่รองรับนะ เวลาที่ผมเข้า Nether นี่เกมหลุดตลอดเลยนะ ผมว่าผมน่าจะไปโหลดอันใหม่มาใช้แล้วนะ โอเค ผมว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยว EP หน้าจะมาเจอกันอีกนะครับ ไปละ